ผมได้ยินมาว่าคุณ Fendi เนี่ยในสมัยเด็กนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ไป ต่างประเทศค่อนข้างบ่อย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตอนเด็กๆคือ ด้วยที่ว่าบ้านอยู่ตรงชายแดนด้วยครับเป็น borderline ใกล้กับมาเลเซียก็ไปสิงคโปร์กับมาเลบ่อยครับแล้วก็พอโตมาแม่ก็ส่งไปเรียนที่อินเดีย แล้วก็หลังจากนั้นช่วงมัธยมต้นก็สอบไปอาร์เจนตินาไปแลกเปลี่ยนครับปีหนึ่ง แล้วก็พอก่อนขึ้นมหาลัยก็ไปอยู่ญี่ปุ่นมาครับสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นได้เก่งไหมครับ
เก่งมากเลย แล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าอาร์เจนตินาเนี่ยอาหารอาร์เจนตินาเป็นไงบ้าง
อ่า อาหารอาร์เจนตินาคนอาร์เจนส่วนมากเขาชอบทานเนื้อครับเนื้อเขาอร่อยมากเลยนะเนื้อเขานุ่มโดยที่ไม่ต้องผ่านการไดเอทอะไรเลยคือ แค่เอาไปย่างเฉยๆไป grill เฉยๆก็อร่อยแล้วครับ
เขาเรียกว่าอะไร
โรยเกลือ asado ครับ asado สเต็ก
หากินที่ไทยได้ไหม
น่าจะมีนะผมคิดว่า น่าจะอยู่ในร้านเม็กซิกันอะไรเงี้ยมี คิดว่าเจออยู่
แล้วประเทศที่ประทับใจที่สุดเนี่ย เป็นอาร์เจนตินาด้วยหรือเปล่าครับ
ประเทศที่ประทับใจที่สุด
ครับผม
ใช่ไหมครับประทับใจนะ
ประทับครับ
ประทับใจก็ ญี่ปุ่นครับ ผมไปญี่ปุ่นมาห้าครั้งเนี่ยสี่ห้าครั้งจำไม่ได้ ทุกครั้งที่ไปก็ประทับใจมากครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าวัฒนธรรม สังคมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับชอบ มากก็เลยตั้งชื่อร้านว่า KAZOKU ด้วยเนื่องจากก็มีเพื่อนสนิทเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้ยังไม่บอกเลยว่า KAZOKU แปลว่าอะไร
คาซุคุคือถ้าเกิดแปลแบบถ้าเกิดว่าพูดเฉยๆอะ คนที่เรียนสายญี่ปุ่นหรือคนที่รู้ภาษาญี่ปุ่นอะอาจจะคิดว่ามันแปลว่าครอบครัวซึ่งมันก็ใช่แหละ คือออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าถ้ามาดูคันจิของทางร้านอะไรเงี้ย มันไม่ได้แปลว่าครอบครัวครับ มันจะแปลว่า มันเป็นเหมือนกับชนชั้นสูงในสมัยก่อนของญี่ปุ่นที่เราเอาคำเหล่านั้นมาใช้ในปัจจุบันนี้เพราะว่าในปัจจุบันมันไม่มีคนใช้คันจินั้นแล้ว แล้วเหมือนคำคำนั้นพอเอามาใช้ณปัจจุบันนะมันเป็นเหมือนขบถในวงการแฟชั่นเราต้องการที่จะสื่อถึงว่า เราเป็นกลุ่มที่กลับมาใหม่หรือว่าเป็น reborn อะไรทำนองนี้ครับ ก็คิดว่ามันเจ๋งดีก็เลย คิดกับเพื่อนก็คิดว่าชื่อนี้น่าจะ work สุด
เป็นความหมายที่ดีมากนะ
มันแปลกครับ
อันนี้ฟังทางบ้านฝากถามมานะครับว่า คุณ Fendi เนี่ยดูแลตัวเองยังไง แบบรักษาดูแลตัวเองยังไงทำไมหน้าใสอยู่ตลอด
ไม่ใส่ครับสิวขึ้นครับ แต่ว่า รักษายังไงก็พยายามเลี่ยงแดดแล้วก็ถ้าจะออกไปเจอแดดก็ทา sunscreen อะไรเงี้ยครับ ก็แค่นั้นเองครับ ใช่
ครับเพราะว่าผมสัมภาษณ์เนี่ยผมก็เขินนะครับเพราะคุณหล่อมากเลย
อย่าแซวเยอะได้ไหมครับหล่อเลยครับ 10 โลขึ้นมาครับ
สาว
นี่คือผลงานของสเต็กกับอาหารทุกอย่างที่กินไปในรอบ2 ปีที่ผ่านมาครับ
ๆโอเค
ประทับใจมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ